เนี่ยเห็นไหม เปิด on แล้วเข้าแก๊สเลย สตาร์ทปุ๊บ เข้าแก๊สเลย นี่คืออาการที่เขามาให้ทำ มันเป็นเพราะอะไร เราก็ต้องมาดูกันครับ อีกทีก็ได้อะ เบิ้ล เนี่ย เข้าเลยแก๊สนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย สตาร์ทเชึก เข้าไปแล้ว เราเจอสาเหตุแล้วครับ เราจะซูมเข้าไปแล้วครับผม อ้าว สาเหตุเราไม่เจอไปแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละครับ น่านพะเยาแล้วครับผม นี่แหละสาเหตุของมัน ไม่ต้องคิดเยอะ คิดตื้นๆ ครับ นี่ก็คืออุณหภูมิหม้อต้ม มันจะขึ้นขึ้นลงลง